หลายคนนะครับก็อยากให้มารีวิวใบทุเรียนที่ตั้มดูแลอยู่ให้ดูนะครับว่า ฝนปีนี้ฝนจัดหนักมากนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเพราะว่าปีนี้คือฝนเนี่ยเดือนหนึ่งแล้วไม่ออกเลยนะครับพ่นยาก็ยากมากนะครับแล้วตั้มดูแลมันเอาอยู่จริงไหมนะครับมาดูใกล้ๆฮะ ก็ใบใหญ่นะครับอ่าแล้วก็เชื้อราไม่มีไม่มีนะครับเดี๋ยวเดินไปดู ทั้งแถวนี้นะครับ พอดี อันนี้ว่าจะทำโคกไม่ได้ทำสักทีนะครับมันฝนมันกวนแล้วก็เลยไถไปก่อนหญ้าเยอะมากนะครับ ใบออกมาชุดหลังเนี่ยตั้มใช้ปุ๋ยคีเลตนะครับก็ใบค่อนข้างใหญ่ อันนี้ฝนเพิ่งหยุดนะเข้าสวนเนี่ยเดี๋ยวเตรียมพ่นยาเลยครับ ชีวภาพที่ตั้มใช้แหละ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นนะครับว่าใบออกใหม่ หลังจากอัดปุ๋ยคีเลตเข้าไปมัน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 งามเหมือนกันหมดไหมนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นท้ายแปลงติดกับป่าแตงเหมือนเดิมครับแหล่งเพาะพันธุ์แมลง <laughs> ก็ยังใช้สไตล์จีร่วมนะครับกับน้ำหมักนะฮะพ่นทุกสัปดาห์เลยเพราะว่าเชื้อราต่างที่ตั้มทำคลิปก่อนไปแล้วว่ามันต้อง เจ็ดวันครั้งนะครับอย่าเกินนั้นเลยนะครับเอาไม่อยู่ เนี่ย ฝนมาสองเดือนสามเดือนแล้วนะครับใบก็ยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ใหญ่เพราะว่าตั้มใช้คีเลตทีนี้หลายคนถามว่า ไอ้ปุ๋ยที่ตั้มใช้สูตรอะไรก็เหมือนกับทางดินเลยครับ พอออกยอดใหม่เนี่ยก็เน้นตัวหน้าสูงก็คีเลตจะเป็นยี่สิบซีซีแล้วก็ พอใบเพแบบนี้ก็เน้นรีบสะสมอาหารให้เขา ให้เขาใบตันให้เขาแบบใบเขียวเข้มเร็วเพื่อที่จะได้รอบใบใหม่เร็วขึ้น ก็ใช้สูตรเสมอสิบสาม สิบสามนะครับปุ๋ยคีเลตเดี๋ยวไปดูต้นนี้สิ ถามว่าพ่นพ่นถี่ไหมก็ เราต้องพ่นกันเชื้อราทุกสัปดาห์อยู่แล้วครับก็ใส่ปุ๋ยไปเลยง่ายๆนะครับจริงๆมันก็ สิบห้าวันสองสัปดาห์อะไรประมาณนี้แต่ว่า ด้วยความที่เราพ่นเชื้อราแล้วไงครับก็ ให้รอบเดียวม้วนเดียวจบนะครับใส่ทั้ง เอ่อป้องกันแมลงป้องกันเชื้อราใส่ปุ๋ยไปได้เลยจบแล้วก็อาหารเสริมทางใบนะครับอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอาไปดูอีกโซนนู้นปลูกใหม่ลงใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตั้มไม่ได้เร่งอะไร ก็ไปดูโซนนู้นทีนึง เราก็จะดูเป็นค่าเฉลี่ยนะครับอันนี้ก็เพิ่งลงไปได้สองเดือนกว่า เนี่ยใบก็จะปลอดเชื้อรานะครับเว้นแต่ตัวที่เป็นมาก่อน ก็ต้อง รอมันแห้งรอมันแก่ร่วงไปนะครับ คือเราอย่าลืมนะครับว่า เราหน้าฝนแล้วมันจะเข้าหน้าหนาวเราต้องเตรียมตัวให้เขาให้พร้อมนะครับเพราะว่า หน้าหนาวเนี่ยมันโอกาสทุเรียนเล็กถ้าไม่แข็งแรงน็อกได้นี่ครับเหตุผลที่ เอ่อคือขี้เกียจมานั่งเช็คว่าเฮ้ยมันขาดอะไรอะใส่ไปให้ครบเลยครับเพราะอาหารทางใบอะอย่างพวกธาตุอาหารรองอาหารเสริมเนี่ย มันก็ใส่แค่สองช้อนนะมันก็ไม่กี่บาทนะครับขวดหนึ่งก็ ใช้ได้สามเดือนสี่เดือนนะ นะครับ อันนี้ก็กำลังแตกยอดใหม่ อ่ะวันนี้พา <laughs> หอบ หอบนะครับหญ้าก็รกหน่อยเพราะว่ามันฝนฝนจัดเหลือเกินครับค่อย เดี๋ยวฝนห่างกว่านี้ค่อยมาฟื้นฟูต่อนะครับ ก็ อันนี้พามารีวิวนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ เฮ้ยเราจะเอาแนวทางไหนดีนะครับสำหรับปุ๋ยทางใบก็ตั้มใช้ง่ายๆครับชีวภาพบวกคีเลตแล้วก็พวกน้ำหมักกันแมลงนะครับ ก็ถ้าใครอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มก็แอดไลน์ หรือว่าทักใต้คอมเมนต์นี้มานะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับ สวัสดีครับ